สวัสดีค่ะ แก๊งนางฟ้าวันนี้ออกงานนะคะ เนี่ยค่ะ รายงานตัวอันนี้พลขับค่ะ
ค่ะ
ดาวค้างฟ้า
จ้ะ
ดาวอะไร
อย่าอย่านะ
ได้เจจรัส
ดาวเจอจลัดนะดาวเจอ
อย่านะ
อืม
จลัดค่ะ คุณตุ๊กนะคะ พรรัตน์ค่ะ
จ้า
เศรษฐีน้ำพอง
สาธุ
ค่ะ รวยแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันพาเพื่อนๆเที่ยวค่ะ
สาธุกัน สาธุ
ค่ะยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่ง
ส
ค่ะ
ให้ยิ่งได้
าธุ
สวัสดีค่ะ คุณดาด้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้ยังไม่รู้
มันหลากเสียงดีเลย
จุดหมายเลยค่ะ
ตีมอะไรนะตีมอะไรวันนี้
ว่าที่ไหน เหลืองแดงค่ะ
แล้วของหนูอะไรนะหนูใส่อะไร
เราเนี่ย
แต่
เราดีสัก
แต่แต่คราวหน้าขอขอเปลี่ยนใหม่หน่อยนะคะ
ทุกสี เป็น
เป็น
เป็นส้มเหลืองหรือเหลืองเขียว
เอาส้มเหลือง
ทุกท่านค่ะ
หรือส้มเขียวหรืออะไรอย่างนี้สีตัดเลยค่ะสีตัด
วันนี้คุณบอมอยากจะขอ
เอาสีเจ็บ
เลย
ประชุมทาง
สีเจ็บ
เอาแบบเจ็บเจ็บแสบ
ออนไลน์นะคะ
เออเจ็บ
แสบ
หนึ่งทุ่ม
อืม
วัยรุ่นยุคเก้าเออยุคยุคยุคหกศูนย์ค่ะ
เตรียมหมวก เออ
Sixty sixty สวัสดีค่ะแม่กำนัน
เพราะอันบ่ บ่มีเวลาหวีผมเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไป
ลุย
ลุย
วันนี้พร้อมแล้วเนาะ
พร้อม
ไปละค่ะพล
พร้อมแล้วค่ะ
มากพร้อมตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะพร้อมได้ยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมไหมจ๊ะ
แล้ว
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานที่เดี๋ยวเจอกันนะคะ ครบแล้วยังในอาหาร ครบแล้วใช่ไหมครบแล้ว
ถ่ายยัง ถ่ายภาพยัง
อ่ะข้าวข้าวข้าวเหนียวเหรอ
เหลือข้าวเหนียว
เออก็ อืม
เออข้าวเหนียวสิเอาอยู่ติหู
ไม่เอาก็ได้
โอ้แต่ว่าไม่ไม่เอาก็ไม่อร่อย
มัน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 
ไม่ไม่กินกันเนื้อ
นะต้องกิน
ไม่ไม่ใช่มันต้องกินกับอันนี้เด้
เนี่ย
อืม
เนี่ย
มามา
อร่อยไหมคะ
อร่อย
<laughs> ยังท่านเด็ดใส่ปาก แค่ยกชู้ขึ้นมานี่ก็อร่อยแล้ว
อ่ะค่อยค่อยสั่งเพิ่ม
อร่อย
ชิมชิม แล้วตัวเองจะบอกว่าเดี๋ยวได้สั่งมาเพิ่ม
ว่าไงคะ
อร่อยมาก
อ๋อ เมนูจัดสรร อ่ะแม่กำนันจะนำเสนออะไร
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวผัดรวม
รวมค่ะทุกอย่างทุกอย่างอร่อย
รวม อร่อยแซ่บ
เพราะว่ามันข้าวเหนียวเรานะ
ขนาดยังไม่ได้ตักเข้าปากสักคนเลยนะ อร่อยเวอร์ <laughs> อ่ะตักแล้วเหรอ
นี่ไง
ตักแล้วอืมอืมนะ
แล้วเนี่ย
เป็นไงคะ
อร่อยรีบกินรีบกิน
อืมอ่ะรีบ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 
วางกล้องแล้วรีบกินอร่อยมาก
อืมหวานผงชูรสขนาดเลย <laughs> มาเที่ยวมาเที่ยว
อืม
มาเที่ยวมาเที่ยว
นะ
เออใจยังแน่กับใจไป
เออ
มาเที่ยวมาเที่ยว
ยังเหมือนนี่ก่อนเนาะ
เอาเลย
เออ เอาแช่ขอบมา
ตลอด
ไม่ไม่
อืม
โอนไปต่อให้เจ้ามือเจ้าของตืมอีกต่างหากโอนอีกโอนรอบสุดท้ายเข้าตืมให้เจ้ามือ
จัด เรียบร้อยยังคะ
โอ้ย
เอาไหม
เซี่ยวล่องเซี่ยวเจ้าของ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด